ซากุระบานสะพรั่ง ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ไม่มีมือถือแล้วค่ะ ไป <laughs> ตรงนี้สวยมากเลย ทั้งวิว วันนี้เรากำลังจะไปวัดน้ำใสนะคะ เรานั่งรถมาลง ที่สถานีรถไฟ แล้วเราก็นั่งต่อรถบัสนะคะ ครั้งแรกเลยที่ได้นั่งรถบัส เขามีปุ่มกดตรงนี้ด้วยนะคะ ปุ่มกด แล้วก็มีตรงเสา จริงๆเราก็กะว่าจะเช่าชุดแบบนั้นนะ แต่ว่าเขาบอกว่าภายใน2 ชั่วโมงต้องเอามาคืน เพราะว่าร้านยุ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะไปคืนทันหรือเปล่า เราก็เลยไม่เช่าดีกว่า เราเจอร้านชาเขียวนะคะ ขอแวะกินก่อนนะ ก็มีอันนี้ เป็นเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ ร้านนี้เหมือนเพิ่งเปิดนะคะ มีดอกไม้นะ ก็มีชั้นบนอีก นี่ได้แล้วนะ อันนั้นเป็นชาเขียวโฮจิชะนะคะ อันนี้ก็เป็นโฮจิชะร้อน อันนี้โฮจิชะไอซ์ค่ะ แล้วเราก็ลองสั่งเต้าหู้มานะคะ เต้าหู้ อ้าว นี่ กินเต้าหู้กับชาเขียว ก็เต้าหู้ทอดธรรมดา แต่อร่อยดีค่ะ อุ้ย เขาเข็นนะ เข็นไหวเหรอ อันนี้เข็นลงนะคะ ไม่ยากมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเข็นขึ้นเนี่ยสิ โอ้ เอาละค่ะ สตรอเบอรี่เชื่อมมาแล้วค่ะ แต่สตรอเบอรี่ที่นี่หวานมากๆเลยนะทุกคน ไม่เปรี้ยวเลยอะ หวานฉ่ำอร่อยเลย มีเช่าชุดอีกนะคะ โอ้ย คึกคืนสุดๆเลยค่ะวันนี้ วัดเนี้ยเป็นวัดที่โด่งดังแล้วก็เก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าวัดน้ำใสนะทุกคน เพราะว่ามี น้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำบริสุทธิ์ แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะคะ เป็นน้ำตกธรรมชาติ แต่ว่าเป็นน้ำตกเล็กนะคะ ตกออกมา3สาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ ชาเขียว ชาเขียว น้ำชาเขียว เข้มๆเลยอะ มัทฉะ นี่ ใส่ครัวซองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตู้กดชาเขียวมัทฉะ มัทฉะแท้ๆ 100% นะคะ อุ้ยนี่ก็น่ากินนะ
ขนมนี่ก็น่ากินว่ะ
อุ้ย โอ้ยน่ารักอีกแล้ว อุ้ยจะถึงวัดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ทางเข้าวัดแล้วนะคะ หลายคนเลยที่เขาใส่ชุดแต่งชุดมานะทุกคน เขาเช่าชุด นี่ต้องมาถ่ายรูปตรงมุมนี้นะคะ สวยดอกซากุระกำลังบานเลยอะ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนเราเข้ามาในมุมนี้นะคะ ถ่ายรูป ดอกซากุระที่พี่เอ๋ยืนถ่ายอยู่สวยมากเลย หุย พอเดินมาตรงนี้ ยิ่งสวยหนักกว่าเดิมอีกทุกคน ตรงซุ้มตรงนั้นน่ะ ธรรมชาติสวยมาก สวยสุดๆเลยอะ โห ดู นี่ พอเข้ามาก็ ไปถ่ายรูปตรงจุดเมื่อกี้ แล้วก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยทุกคน แต่ตรงนี้จะต้องมีค่าเข้านะคะ ตอนนี้อัปเดตค่าเข้าแล้วนะคะ จาก 300 เป็น 400 แล้วนะคะ อดาวผู้ใหญ่ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้แต่ที่นี่เขาแปลกนะ เขาหันหน้ารองเท้าออกมาทางนี้หมดเลยอะ <laughs> เรียงแบบนี้หมดเลยทุกคนน่ะ ปกติถ้าเราถอดเราก็จะถอดอย่างนี้ไง อ๋อ นี่คือวัฒนธรรมบ้านเขานะคะ ธูปนะคะ ธูปเป็นอย่างนี้จุดได้ทั้ง ธูปเป็นแบบนี้จุดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็เราก็หยอดเงินลงไปในนี้นะคะ เมื่อกี้ไอซ์หยอดไปแล้ว ก็จุดตรงนี้ค่ะ คนนี้เขาเอาควันธูปมาโปะผม เพื่อให้มีโชคลาภนะคะ ที่นี่คือวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่สุดเลยนะ <laughs>
ไม่ไอ้ฟังมา ที่เกียวโตเนี่ยคือวัดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุด
เก่ามากที่สุด วัดนี้ก็ได้รับยูเนสโกเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ
เหรอ
สังเกตดูว่าทุกคนที่เนี่ยคือเป็นระเบียบมากๆเลยนะ ทำอะไรเขาก็จะเข้าคิวตลอดเลยอะถอดรองเท้า เข้าคิว คือแบบไม่มีแบบว่าไปมุงมุงมุงอัดอัดอัดไปไหว้พระอย่างเงี้ย ภายในบริเวณวัดใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ มีคนมาแอบนั่งกินตรงนี้นะคะ <laughs> กินอะไรกันเอ่ย ทำไมที่ตักเต้าหู้ตะมูตะมิมาก กระชอนช้อนปลา ที่นี่เขาไม่มีเนื้อสัตว์ขายนะคะ ก็คือแบบมีแต่ ก๋วยเตี๋ยวเป็น vegetarian เป็นมังสวิรัตินะคะก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัติ นี่นะคะ ที่เราสั่งก็จะเป็นไข่กับเต้าหู้นะ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำตกนะคะ คือน้ำไหลมาจากบนเขานะคะ แล้วก็ มาตกลงตรงนี้นะ น้ำเนี้ยเขาเชื่อกันว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็อารมณ์คล้ายๆแบบน้ำมนต์ของไทยนะคะ <coughs> แล้วก็เขาสามารถนำกระบวยเนี่ยนะคะ มาลองน้ำเพื่อที่จะนำมากินหรือนำมาโปะหน้า แตะมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งกระบวยเนี้ยไม่สกปรกนะคะทุกคนเพราะว่าเขาอ่ะมีที่ฆ่าเชื้ออยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ ส่วนกระบวยที่นำมาใช้กันนะคะเขาก็จะมีการให้วางนำกลับเข้าไปในนี้เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ น้ำเย็นมาก วิดีโอเหรอ น้ำเย็นมากเลยทุกคน แล้วก็แบบมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขในใจเองอะ <laughs> รู้สึกดีค่ะ นี่อันนี้นั่งแบบ original ของเขาเลยนะคะ สวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะออเดอร์ยูบะชีสนะ ก็คืออันนี้ค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้คนต่อคิวเยอะมากเลยนะคะ คิวยาวไปถึงนู่น
Two of those please. Two. Thank you.
อุ้ย ที่นี่ห้ามเดินกินนะคะ <laughs> เป็น มารยาทของคนที่นี่นะคะ ก็คือเขาก็จะหาที่นั่งกินแบบนี้นะ อร่อยไหมคะ
อร่อยร้อน
อร่อย
มันเป็นแบบ มีชีสข้างใน ไม่หอมกลิ่นปลา อร่อยมากเลยอ่ะ
แต่ต้องค่อยๆเป่า
มันร้อน อืม
<laughs> มันร้อน แต่อร่อยมาก
อืม อร่อย
number one เลยนะ
ใช่
เป็นที่เขาแนะนำนะคะอันนี้
อืม
ไอเอาอันนี้นะคะ เป็นเอกโมจิ
หรือว่าไปกินดูนะ
เอาไอติมให้หนูหน่อยค่ะ หนูเอาชาเขียวกับดอกซากุระรวมกันค่ะ Thank you โอ้ยไอติมได้แล้ว แล้วก็อันนี้ตอนนี้ไม่มีมือถือแล้วค่ะ
ของอ้วน
น่ารักมากเลยอ่ะ เอาไอลองชิมดิอร่อยไหม ซากุระแท็กซี่อ่ะ น่ารักจังเลย เนี่ย บ้านเลย หลังคา มุงมุง เก่าแก่มาก สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
The next stop is 塩路御池です。右側の扉が開きます。
เสียงน่ารักมากเลย
扉に手を触れないようご注意ください。
ลงรถไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อรถไฟ ไป อาราชิยามะนะคะ ที่เป็นวัดป่าไผ่นะ นี่แล้วก็ไปอาราชิยามะนะคะที่เป็นรถไฟ แบบนี้ นี่คือรถไฟรันเดนนะคะ ที่จะไปอาราชิยาม่าหรือวัดป่าไผ่ สีเขียวกับสีม่วง น่ารักสุดๆไปเลย ไป ขึ้นรถไฟ น่ารักไหม
今日も安全をご利用いただき。
ตอนนี้ถึงสถานีอาราชิยาม่าแล้วนะคะ กำลังเดินออกไปนะ อุ้ยคนพลุกพล่านมากเลย ตื่นเต้น สดชื่นสุดๆเลย อุ้ย
ใส่ฝาไหม
ชุดเขาน่ารักเนาะ ดอกอะไรอะเหมือนดอกกุหลาบเลยอะแต่สูงมากเลย นี่ไง เขาแข็งแรงมากๆเลยอะ โอ้ย ตรงนี้นะคะเป็นป่าไผ่นะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องมา เช็คอินบริเวณแถวนี้อีกหนึ่งที่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันนะ ที่เมืองอาราชิยาม่านะคะ เมืองอาราชิยาม่า นี่เดินเข้ามาข้างในเลย เราสามารถนั่งแบบนั้นได้นะคะ ก็จ่ายเงินเพิ่มค่ะ ก็มีวัดมีศาลเจ้าเยอะเลยนะคะที่นี่ นี่ตัวนี้ชื่อตัวอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะคุมะคุมะ อุ้ย คุมะใส่กิโมโนน่ารักจัง กระเป๋าใส่เหรียญน่ารัก อันนี้ใส่อะไรได้อ่ะ ทำไมมันยาวๆอย่างนี้อ่ะ ก็ยังคงมีวัดมีศาลเจ้าอย่างต่อเนื่องนะคะ อุ้ย ตรงนี้อ่ะอะไรคะนั่น <laughs> ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ พอเจอร้านชาเขียวทำหน้าไงคะ ว้าว เอ๋ชาเขียวมาอีกแล้ว หนูจะกินอันนี้200 เยน ลิงซื้อหน่อยค่ะ200 เยน เต้นกับน้องหน่อย นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลองนะ ว่ามันคืออะไร
Which one you want? Which one?
Thank you.
อ๋อ 450 yeah.
ของไอเป็นอันนี้นะคะ
อ๋อ 400.
หมาตัวใหญ่มากเลย อุ้ย ตรงนี้คือ the best มากค่ะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศนี้มากๆเลยอะ ทั้งอากาศทั้งวิว มีเสียงน้ำ มีน้ำตรงนู้นโอ้โห แล้วตรงวิวอย่างนี้นะคะฟินๆนะคะเราไปกินสตรอเบอรี่ โมจิโมจิสตรอเบอรี่นะคะ โอ้โห สุดยอด สูดอากาศแบบบริสุทธิ์จริงๆเลยอะ น้ำใสมาก แล้วก็แบบสูดอากาศได้สดชื่นมากๆเลยอะ เดี๋ยวเดินไปดูลิงตรงนู้นนะคะไป เราเดินมาถึงสวนลิงแล้วนะทุกคนแต่ว่าสวนลิงปิดแล้ว สวนลิงปิด4 โมง อดดูเลย มี9 โมงถึง4 โมงนะคะ9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะแล้วก็ค่าเข้า600นะคะสำหรับผู้ใหญ่นะ โธ่อดดูเลยบ๊ายบายลิงน้อยอันนี้เรือแบบ เรือดั้งเดิมเรือโบราณทุกคนวันนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม
สนุก
สวยมาก
อิ่ม
อิ่มสวย ฟินสุดๆไปเลย
อากาศดีมากเลยจ้า
ใช่แล้วจ้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ที่เห็นขาวๆเป็นหย่อมๆแบบนั้นนะคะนั่นคือต้นซากุระหมดเลยนะทุกคน อุ้ยสวยเต็มภูเขาไปหมดเลยบ๊ายบายค่ะคลิปนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เรากลับบ้านก่อนนะ <laughs> ป้ายรถไฟน่ารักเนาะทุกคนมีกระต่ายด้วยแอบอยู่เห็นไหม